เนี่ยศาลก็จะดูว่ากฎหมายออกชอบไหม เมื่อกฎหมายออกชอบสมมติว่ากฎหมายออกชอบแล้วก็ต้องดูว่ากระบวนการที่ดำเนินการตามกฎหมายชอบหรือเปล่า ปรากฏว่ากฎหมายออกชอบกระบวนการต่างๆที่จะเวนคืนที่ดินชอบแล้ว ศาลพิพากษาออกมาศาลปกครองพิพากษาว่าโครงการเวนคืนที่ดินชอบสามารถดำเนินการได้ กลุ่มที่คัดค้านก็ต้องยอมรับ ก็ต้องย้ายค่ะอันนี้คือช่องทางในการต่อสู้ของกลุ่มคัดค้านแต่ถ้าต่อสู้แล้วหลักฐานทางกฎหมายมันชอบแล้ว หน่วยงานต่างๆทำตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วเป็นโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะศาลปกครองเป็นศาลที่เกี่ยวกับ ระบบไต่สวนเขาจะดูจากเอกสารหลักฐานเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปอาจารย์จะพูดถึงระบบของศาลไทยให้ฟังท่านจะได้รู้ว่าการใช้สิทธิทางกระบวนการยุติธรรมทางศาลยุติธรรมการใช้สิทธิทางกระบวนการยุติธรรมทางปกครองท่านจะใช้สิทธิ์อย่างไรระบบกล่าวหากับระบบไต่สวน